ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องนะคะ เช่นเคยค่ะ ในทุกสัปดาห์ที่ 1 และ 2 ของทุกเดือนนะคะ ก็จะเป็นในช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆสาระดีๆ อะไรมาฝากก็ต้องติดตามฟังแล้วก็ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ เราอยู่กับพี่ดวงฤทัยปลอดภัยนะคะ จากกลุ่มงานอะไรคะ
กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาฟังกันนะคะว่ามีเรื่องดีๆอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะคะ ก็มีเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม
ค่ะ
บางพื้นที่ก็อาจจะเป็นน้ำท่วมขังเป็นเวลานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอบางบาลเสนาผักไห่เนาะที่ละ
ใช่ค่ะอันนี้ท่วมประจำเลยนะคะ
อันนี้ท่วมประจำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้น้ำเหนือก็กำลังจะปล่อยมาอีกนะคะ แล้วก็จะมีท่วมในเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาในบางพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ต้องติดตามประกาศจากทางราชการกันอย่างดีนะคะ ถ้าเกิดน้ำมาเราก็ต้องอย่าประมาทต้องรีบยกของขึ้นไว้บนที่สูงนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูน้ำหลากไม่พอนะคะ ฝนก็ตกอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ปกติมันจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วนะพี่ใช่ไหมคะช่วงเดือนตุลาแต่ตอนนี้ไม่รู้ฤดูอะไรแล้วฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ดวงฤทัยมีวิธี ดูแลตนเองในช่วงฤดูฝนแล้วก็ช่วงน้ำหลากยังไงบ้างคะในช่วงแบบนี้ก็จะมีโรคอะไรที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้มีอะไรมาฝากบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับสาธารณสุขของเรานะคะก็จะ ขาดเสียไม่ได้เนาะเราก็จะดูทั้งภาพของภาพรวมเนาะเป็นองค์รวมนะคือก็จะดูทั้ง
ค่ะ
สุขภาพกายเนาะแล้วก็สุขภาพใจด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพูดถึงเรื่องสุขภาพทางกายก่อนเนาะช่วงน้ำท่วมนี้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องระวังเลยก็คือไปถึงสภาพแวดล้อมด้วยเนาะก็อย่าต่อช่วงที่น้ำท่วมสูงมากๆเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องไฟฟ้าด้วยเนาะไฟฟ้าที่สำคัญเลยอันนี้
ค่ะ อ่าไฟฟ้าอย่ามองข้ามอืมค่ะ
ใช่ใช่คือยิ่งกว่าโรคใดๆถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะอาจจะถึงขั้นหมดสติหรือว่าเสียชีวิตได้นี่ยิ่ง
อืมรักษาไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นเกี่ยวกับโดนไฟฟ้าเนาะค่ะ
อ่าใช่อันนี้ก็ต้องมาระมัดระวังเนาะถ้าเกิดว่าน้ำสูงน้ำท่วมสูงมากหรืออะไรนี่ต้องระวังว่ามีไฟฟ้ามีลัดวงจรไหมหรือว่ามีไฟฟ้ารั่วไหมอันนี้ต้องระวังเป็นอันดับแรกก่อนเนาะแล้วก็เรื่องสุขภาพกายทางกายเนาะ
ค่ะ
น้ำท่วมนี่สิ่งที่มากับน้ำท่วมเลยนี่ขาด ที่ระวังก็คือจะมีทั่วไปก็คือจะเป็น โรคอุจจาระร่วง
อ่า
เนาะเพราะว่า อุจจาระร่วงนี่เราอาจจะ
ค่ะ
รับประทานอาหารเนี่ยอาจจะไม่สะอาดนะ
ค่ะ ไม่สะอาดไม่สดไม่ใหม่
ไม่ใช่ใช่
อ่า
ก็คือโรคอาจจะมากับทางน้ำอาจจะมี เรียกพอน้ำท่วมมาเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องเชื้อโรคขยะอะไรเงี้ย
อ่าปนเปื้อนมานะคะ
เวลาเรา เวลาเรื่องการรับประทานอาหารของเรานี่ก็ต้องเป็นปรุงสุกใหม่เนาะแล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วก็ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้สักเกิน2
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงนี้เราก็ต้องมาอุ่นซ้ำเนาะที่สำคัญก็คือเราต้องล้างมือนะอันนี้กันได้ทุกโรคเลย
อ่าต้องควรอุ่น อ๋อ โอ้ล้างมือนี่คือเป็น
<laughs> ใช่ใช่
เป็นอะไรที่
เบสิกอ่าใช่
ใช่สำคัญมากนะคะเป็นการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่ อ่า
เด็กเล็กเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะคะการล้างมือเป็น
ใช่ อ่า ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
วิธีป้องกันที่ดีที่สุดในเบื้องต้นเลยในการดูแลรักษาตนเองค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือโรคทางเดินหายใจเนาะก็จะมีฝนตกนะก็จะมีเรื่องหวัด
ค่ะ อ่า
หวัดตอนนี้ก็เรื่องไข้หวัดใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีวัคซีนแล้วล่ะแต่ว่า
ค่ะ
ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็อาจจะต้องเป็นได้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่มันก็อาจจะ
ค่ะ
ลามไปถึงลงปอดอาจจะทำให้เกิดอาการที่วิกฤตกับชีวิตได้ก็จะเน้นไปทางเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนาะเพราะว่าเด็กนี่ก็
ลงปอดอะไรอย่างนี้ด้วยอืมค่ะ ค่ะ
ร่างกายเขายังมีภูมิคุ้มกันที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเนาะอ่อนแอแล้วก็ป่วยง่ายอะไรเงี้ยผู้สูงอายุก็
อืมอ่าค่ะ ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีมากถ้าเป็นก็จะเป็นหนักเลยเนาะก็ยังไงก็ให้
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางบ้านเนาะก็สอดส่องดูแลเกี่ยวกับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเนาะ
ผู้ใหญ่ โอเคค่ะ ค่ะกลุ่มเปราะบาง
กลุ่มเปราะบางใช่แล้ว
อืม ทีนี้ค่ะขอกลับไปที่โรคอุจจาระร่วง
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นให้พี่ดวงลองพูดถึงอาการเบื้องต้นนิดนึงค่ะที่เราสังเกตได้เลยว่าเราน่าจะเข้าข่ายแบบนี้ค่ะจะได้เฝ้าระวังถูก
อ่า อ่า ก็คือถ้าถ่ายเหลวปกติเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกินมากกว่า3ครั้งเป็น10ครั้งเนาะอันเนี้ยอาจจะเกิด
ค่ะ
อันเนี้ยถือว่าต้องไปพบแพทย์ละเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายออกมาเยอะๆเนี่ยทำให้ร่างกายเราขาดเหมือนเสียสูญเสียน้ำไปอาจจะเกิดภาวะ
ค่ะ อื ม
ช็อก หรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาได้อาจจะเสียชีวิตได้เนาะไม่คือเราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรถ่ายเหลวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน
อ๋ออันตรายมากเลย
เกินกว่าที่ร่างกายเรามันจะเกินปกติอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะรับอาจจะเป็น กินน้ำ
เกลือแร่
ไปหาเกลือแร่ใช่
อ่า
แล้วว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมีไข้ด้วยหรืออะไรด้วย ตรวจพบเชื้อก็อาจจะต้องกินยาฆ่าเชื้อด้วยเนาะ
อืมเพราะฉะนั้นก็อย่าวางใจนะคะหากมีการถ่ายเหลวคือ
จะ อ่า อ่า จ้ะ
มากกว่าปกติ
มาปกติใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบพบแพทย์ทันทีเบื้องต้นถ้าสมมุติว่า
อ่า
บ้านอยู่ไกลกว่าจะเดินทางมาพบแพทย์อย่างนี้เราต้องมีวิธีการอะไรที่ช่วยบรรเทาก่อนได้ไหมคะ
อืม อ๋อก็อาจจะเป็น น้ำเกลือเกลือเกลือที่บ้านเกลือที่บ้านก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็มีอะไรที่เป็นอันนี้ก็
น้ำ เปล่า ม คือพยายาม
อ่า
ดื่มดื่มน้ำ
ดื่ม ดื่มน้ำ
ไว้ก่อน
เดินก่อน
แบบ
<laughs> ค่ะ
เพื่อแบบช่วยบรรเทาในการสูญเสียน้ำว่างั้นเถอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจนะคะถ้าสมมติว่ามีอาการอย่างที่พี่ดวงได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะถ่ายเหลวเกินกว่าเอาว่าง่ายๆสามครั้งขึ้นไปนี่
อ่า ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะ ค่ะ สามสามครั้ง สามครั้งขึ้นไป
ก็ดูแล้วน่าจะเข้าข่ายแล้วล่ะเนาะก็ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะต้องระวังมากเลยโรคอุจจาระร่วงนี่คือจะมาเยอะเลยแหละ
ใช่ใช่ค่ะ หรือ คือทางที่ดีเนาะคือถ้าเกิดเราอาจจะไม่มีวิธีการที่จะดูแลตัวเองเงี้ยก็
ค่ะ
เราอาจจะไปที่รพสตใกล้บ้านเนาะทางนู้นนะเขาจะมีเกลือแร่ที่มันเป็นสำเร็จรูปก็คือเราก็อาจจะมาเอามารับประทานเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีการติดเชื้อหรือว่า
อ่า ค่ะ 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 อะอืม
ก็คือจะให้กินเป็นเกลือแร่แล้วก็ขับเอาเชื้อโรคขับเอาเชื้อโรคออก
ก็คือถ่ายปกติถ่ายไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่ถ้าไม่จำเป็นก็คือก็จะไม่ ไม่รับประทานยาฆ่าเชื้อดีกว่าเพราะว่าอาจจะเกิดการดื้อยาอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
อื ม อื
เราก็เบื้องต้นก็คือทำยังไงก็ได้ให้กินน้ำเกลือแร่เข้าไปเนาะแล้วก็
มค่ะ ค่ะ
ขับถ่ายออกมาให้เอาเชื้อโรคมันออกมาให้หมดอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะช่วงไหนแหละไอ้เรื่องการรับประทานอาหารใช่ไหมคะพี่คือเราต้องควรที่จะรับประทานอาหารที่
ใช่ใช่ ปรุงสุก
ปรุงสุก
ใช่
แล้วก็ใหม่
ใหม่
สด
สด
ถ้า
ล้างมือ
อ้าวล้างมือนี่โอ้โหนี่สำคัญมากเลยอันนี้คือป้องกันได้ตลอด
ล้างมือ แล้วก็การเก็บของเราด้วยการเก็บอาหารก็ต้อง
การเก็บอาหารต้องปิดให้มิดชิด
ปิด ในตู้ ในตู้มีฝาครอบหรือว่าปิดในตู้ที่มันมิดชิดหน่อยถ้าเกิดมันเกิน2
ค่ะ
ชั่วโมงละ มันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปปนเปื้อนได้แล้วก็เอาออกมาอุ่นได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ถ้าให้ดีก็คือควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่จะดีกว่านะคะอันนี้ในส่วนของโรคอุจจาระร่วงนะคะและถัดมาเมื่อสักครู่ที่พี่ดวงได้พูดก็คือโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดใหญ่นี่คือ
ทุก 2 ชั่วโมง ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะ อืม
basic แล้วก็จะมีค่อนข้างบ่อย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไม่น้ำท่วมก็มี <laughs> มีตลอดเวลา
มีใช่แล้วเผื่อก็มากับฝนเนาะมามีฝนตกอะไรอย่างนี้ก็จะมีโรคทางเดินหายใจเนาะแล้วที่สำคัญรู้ไหมอะไรรู้ไหมคุณปุ๊ก
ค่ะมากับฝนค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคฉี่หนู
อ๋อ
โรคฉี่หนูนี่คือเราต้องระวังในช่วงที่น้ำกำลังน้ำขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีน้ำขังเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
บางทีสัตว์ คือฉี่หนูเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ากะหนู แพร่เชื้อได้อย่างเดียว คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
วัวควายแพะแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือเขาอาจจะไปฉี่เนาะตาม
น้ำขังอืม
ใช่ที่มันเฉอะแฉะแล้วเราก็
ค่ะ
ลงไปคือเราต้องเก็บบ้านเนาะพอฝนพอน้ำแห้งแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเก็บบ้านเรือนของเราทำความสะอาดแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมไป
ค่ะ ค่ะ
ลงเท้าเปล่าเลย
อืม ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกัน
ใช่ คือเราต้อง ตระหนักไว้เสมอว่าถ้าลงไปที่พื้นดินที่เฉอะแฉะเนาะเราต้องใส่รองเท้า
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ใส่รองเป็นให้มันถ้ามัน นั่นก่อนก็เป็นรองเท้าบูทเนาะแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีแผลเนี่ยก็ควรแปะพลาสเตอร์เนาะแปะพลาสเตอร์ไปให้
ค่ะ
เวลามันอาจจะมีน้ำเนิ้มอะไรเข้ามานั่นก็มันจะได้ไม่เข้าไปสู่บาดไม่เข้าผิวหนังแล้วเข้าตรงบาดแผลของเราอะเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็ สมมุติถ้าเรามันเกิดพลาดจริงๆเนาะ
ค่ะเพราะเราไปย่ำแล้วแหละเราคือบางครั้งเราคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
พลาดพลาด <laughs> เอาไม่ คือ คืออย่าย่ำนานคือที่สำคัญคืออย่าย่ำนานเนาะแล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องรีบล้างล้างด้วยสบู่ให้สะอาดเลยเนาะแล้วสมมุติอะถ้ามันมีอาการขึ้นมาจริงๆเราจะต้องทำยังไงที่สังเกตตัวเราเนาะอันดับแรกเลยไข้สูง
ค่ะ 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 อ
ไข้เนี่ยสูงลอืยเนาะ
มอืมค่ะ
สูงลอยแล้วมันมีปวดบริเวณอะไรกล้ามเนื้อ
ปวดเมื่อย
ปวดกล้ามเนื้อปวดต้นขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือไปพบแพทย์ก่อน ไปเล่าอาการให้แพทย์ฟังว่าคือถ้าไข้ปกติไข้ต่ำๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เอะใจอาจจะไม่กินยาพาราเนาะ
ค่ะ อืมอาจจะนึกว่าเป็นไข้หวัดหรือเปล่าแต่จริงๆอย่านิ่งนอนใจนะคะอาจจะเข้าข่ายก็ได้
อ่า คือพวก ใช่แต่ว่าคือถ้าโรคเนี้ยมันเป็นแล้วเป็นไงรู้ไหมคุณปุ๊ก
น่าจะ
เสียชีวิตเลยใช่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยมันจะไปทำลายระบบข้างในทั้งหมด
รุนแรงด้วยนะอืม โอ้
อ่า
โอ้อันตรายมากค่ะ
คือถ้าเราปล่อยทิ้งไว้โดยที่เราไม่ได้ไปพบแพทย์เนี่ยมันจะเกิด สุดท้ายแล้วคือมันจะทำให้เสียชีวิตเราถึงต้องตระหนักถึงโรคนี้เป็นอันตรายที่มากับฝนเลยเนาะอยากจะเพราะว่า
อืม อืมค่ะ
มันอยู่รอบตัวเราอะเนาะเพราะเราต้องไปเหยียบไปย่ำไปนู่นไปนี่อะใช่ใช่ใช่
ค่ะ คือบางครั้งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อืม เมื่อสักครู่นี้ที่พี่ดวงพูดบอกว่า อาการก็คืออาจจะมีไข้สูงลอย
ไข้สูงลอยเลย
แล้วก็ปวดเมื่อยตามข้อตามกล้ามเนื้
เมื่อยตามกล้าม เนื้อใช่
อทีนี้อย่ามองข้ามนะคะคิดไม่ถึงนึกว่าแบบโอ๊ยไปขัดบ้านเก็บบ้านนึกว่าแบบปวดเมื่อยยกของเนี่ยไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่
ต้องสังเกตดีๆ
ใช่ใช่
พบแพทย์ไว้ก่อนนะ
พบแพทย์เลยแล้วก็ถ้าเกิดได้ยาเนี่ยก็จะถ้าเกิดได้ยาฆ่าเชื้อทันทีทันท่วงเวลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะบรรเทาอาการได้แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้จนเชื้อมันเข้าไปสู่อวัยวะทุกระบบแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็คือจะเสียชีวิตเลยเนาะก็จะฝากไว้นะคะ
อื ม อันตรายเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ค่ะก็คืออย่าประมาทนะคะถ้ารู้สึกปวดเมื่อยหรือว่าอะไรที่มันเข้าข่ายเนี่ยควรไปพบหมอดีกว่าพบแพทย์ดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่
ในสถานบริการใกล้บ้านเบื้องต้นก็เป็นรพสตใกล้บ้านนั่นเองนะคะจริงๆบางครั้งเราคิดว่าโรคฉี่หนู
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่น่าจะเป็นอันตราย
ค่ะ
มากอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ
เสียชีวิตเลยใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่พี่ดวงพูดว่าไม่ใช่มาแต่เฉพาะหนูนะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ด้วยนมใช่วัวควายถ้าบ้านเราเลี้ยงถ้าบ้านเป็นแบบบ้านชาวบ้านของเราเนาะก็จะมีสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเลย
ค่ะ ค่ะ ทำไร่ทำนาทำสวนก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลากหลายอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ใช่ใช่ก็จะมีใช่ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวังอย่างน้อยๆก็ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายของเรานะคะในการที่จะลงไปสัมผัสหรือเหยียบย่ำน้ำขังเหล่านี้นะคะที่สำคัญถ้าผู้ป่วยเบาหวาน
ใช่ ค่ะ อ่า
ถ้าไปโดนแบบนี้นะแล้วมีแผลนะโอ้โห
โอ้โห มีแผลด้วย
อืม
หายนานเลยเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เป็นแผลเป็นเบาหวานแล้วมีแผลด้วยเนาะ
อันตรายเลยนะพี่อืม
อันตรายด้วยคือจะพยายามพยายามเนาะ
ค่ะหลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เหมือนอย่างที่พี่ดวงว่าคือ
ไม่ให้ <laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ต้อง
เราก็ต้องมาทำความสะอาด
อ่า
ทำให้ดีเลยแหละต้อง
สมมติลงไปแล้ว
ค่ะ
เรากลับขึ้นมาเราต้องรีบคืออย่าแช่น้ำในน้ำนานเนาะพอขึ้นกลับขึ้นมาปุ๊บเราต้องล้างสบู่ทำความสะอาดร่างกายล้างสบู่ปุ๊บแล้วก็คอยสังเกตตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีเริ่มมีไข้สูงหรือยัง
ค่ะ
ปวดกล้ามเนื้อไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบอย่างที่คุณปุ๊กว่าคือไม่ได้ปวดแบบเมื่อยยกของอะไรเงี้ยถ้ามาคู่กับ
อ๋อไม่ใช่นะ <laughs> คู่กันกับไข้เนี่ยแสดงว่าให้สังเกตไว้เลยพึงระวังไว้เลย
มีไข้ เราต้อง อย่าบอกเออกินพารา2 เม็ดแล้วก็นอนดีกว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไปหาหมอดีกว่าใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นมากจนเยียวยาไม่ได้แล้วเนี่ยจะเสียชีวิตเลย
อ่า ไปหาหมอดีกว่าค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะกับโรคฉี่หนูเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไป3โรคแล้วไม่ว่าจะเป็น
ใช่เออก็ ใช่ ใช่ อ่า
โรคอุจจาระร่วงนะคะไข้หวัดใหญ่แล้วก็ตามมาด้วยโรคฉี่หนูเรากลับไปที่โรค
อืม ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ก่อนนะคะพี่ไข้หวัดใหญ่ก็มีวัคซีนเพราะฉะนั้นถ้าถึงฤดูการฉีดวัคซีนก็ควรจะ
ใช่ ใช่ จะควรจะไปใช่โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
ไปฉีดซะนะคะ กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้างคะพี่
มีเบาหวานความดัน
ค่ะ ค่ะ
หัวใจ
ค่ะ
โรคพื้นฐานเลยเนาะ
ค่ะ
เจ็ดกลุ่มโรคก็คืออันนี้น่าจะทราบแล้วล่ะผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทางรพสตก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอาจจะมามีล็อตหนึ่งล็อตสองก็อยากจะให้ประชาชนรอสักนิดนึงเนาะบางที
อืม ค่ะก็ต้องทยอยกันไป
ใช่บางทีอาจจะแบบฉันมาแล้วทำไมถึงยังไม่ได้อะไรเงี้ยบางที
ก็ต้องมีคิวนิดนึงค่ะเพราะเบื้องต้นก็ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนเนาะเพราะว่าเขาจะเสี่ยงมากกว่า
ใช่มีคิวนิดนึงแล้วก็ดูกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงก่อนใช่ใช่ ใช่
ในคนปกติเนาะเพราะว่าเขามี
ใช่ใช่
ว่าง่ายๆคือภูมิคุ้มกันอาจจะ
ใช่ใช่
มีไม่เท่ากันกับใน
ใช่ใช่
ผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะถ้าถึงฤดูการฉีดวัคซีนนะคะก็ควรที่จะไปฉีดนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ จะไปฉีดเนาะ แล้ว
อันตรายนะ
ก็อีกอย่างแถมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โรคน้ำกัดเท้าอันนี้จะต้อง
อ่าค่ะ
อันนี้เราต้อง
โอ้อันนี้ก็เบสิกนะโรคน้ำกัดเท้าแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแหละ
เบสิกมากเลยใช่ <laughs> ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการติดเชื้อแทรกซ้อนที่เชื้อราหรือว่าการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องใช้ยาไม่งั้นเดี๋ยว
ค่ะ
อย่างว่าคือคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าอะไรนี้ก็อาจจะโอ้ถึงกับตัดเท้าเลยเนาะหรือว่าลามไปจนมันไม่หายมันก็เขาเรียกอะไรการใช้ชีวิตประจำวันมันก็
อ๋อค่ะ มันก็ไม่
ไม่ปกติใช่ใช่ก็
ปกติเท่าเดิมนะคะ เออ
จะควรจะไป ถ้าเกิดว่า
อันทีนี้
มี
พูดถึงเรื่องโรคน้ำกัดเท้า
ค่ะ อ่า
เรามีวิธีป้องกันไหมคะพี่ไม่ให้มันเกิดขึ้น
อืม ไม่แช่น้ำนาน
อ่าแช่ได้แต่ไม่แช่น้ำนาน
อย่างว่า ไม่น้ำนานเพราะว่าจะทำให้ ผิวหนังเรามันเปื่อย
อ๋อ
เนาะแล้วก็พอมันเป็นแผลปุ๊บแล้วเราก็แช่อีกคือส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากการที่เราอะไปลุยซ้ำๆ
อื
น้ำคือเหมือนมันเราเก็บบ้านไม่เสร็จสักทีอะเนาะแล้วลงอีกแล้ว
ม แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงพี่คือบ้านท่วมไปแล้วแล้วเรา
<laughs> อย่าแช่น้ำนาน
มีวิธีอะไรป้องกันได้ไหมคะ
อ่า อ่า ก็ ก็คือก็อย่างที่ใส่รองเท้า
ใส่อุปกรณ์ป้องกัน
ใส่รองเท้าเหมือนกับที่เราป้องกันโรคฉี่หนูเนาะก็ใช้ได้เหมือนกันโรคที่มากับน้ำหรือว่าป้องกันเท้าของเราก็ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยเป็นรองเท้าบูทดีกว่าเพราะมันจะได้หุ้มมาถึงอาจจะบางทีมันจะแบบหุ้มมาถึงข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะปลอดภัย
ค่ะ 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 อื
เนาะ
มค่ะ
แต่ถ้าเกิดถ้าลุยจริงๆก็เช็ดเท้าให้แห้งแล้วก็อย่าไปทำซ้ำๆบ่อยๆอะจนรองเท้ามันเปื่อยแล้วก็ มันเน่ามันแบบติดเกิดการติดเชื้อราหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียจนทำให้เราต้อง
อืม
อาจจะต้องให้การใช้ชีวิตของเรามันก็อาจจะ เนาะมันไม่ปกติอะมันอาจจะ
มันลำบากแหละเนาะ เรายิ่งเป็นที่เท้าด้วยเราต้องใช้เท้าเดินไปไหนมาไหนอยู่แล้ว
ใช่ใช่อืมใช่ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราดูแลรักษาตนเองก่อนที่จะไปพบแพทย์ได้ไหมคะเช่นมียาน้ำกัดเท้าอะไรอย่างนี้แนะนำไหมคะถ้าอย่างนี้
อ๋อ คือถ้าเป็นยาเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ เรียกอะไรอะ รพสตใกล้บ้านของเรามากกว่าเนาะก็จะมียาหรือว่าบางพื้นที่ที่มีน้ำท่วมแล้วนะทางเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขของเราเนาะ
ค่ะ จะมีไปแจก อืม
ก็จะมีการจัด
อ๋ออืม
แล้วก็กระจายลงไปตามพื้นที่ที่เราทำกันเนาะก็มีแพ็คแล้วก็ส่งไปให้ตามพื้นที่เนาะ
อืมค่ะมี อืม
แล้วก็แจกจ่ายกับประชาชนที่มีน้ำท่วมขังอะไรเงี้ยก็ถ้ามีความจำเป็นก็เอามาสามารถใช้ได้เนาะจ้ะ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าโรคที่มากับน้ำนะคะโอ้โหมีค่อนข้างเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
โรคอุจจาระร่วงไข้หวัดใหญ่ฉี่หนูแล้วก็โรคที่
ค่ะ ค่ะ เม
เบสิกแล้วก็ฮิตฮอตเลยก็คือโรคน้ำกัดเท้านั่นเองนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเกิดบ้านที่จะต้องอยู่ในภาวะที่น้ำท่วมขังนั่นก็คือจะต้องเจอแบบเนี้ยทุกวันต้องลุยทุกวันอะไรอย่างนี้บางครั้งแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแบบท่วมแบบกึ่งๆจะใช้เรือก็ไม่ได้ จะยังไงก็คือต้องลุยอันนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง
ต้องลุยใช่ต้องลุยต้องลุย อืม
หาอุปกรณ์มาป้องกันไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูทหรืออะไรก็ตามนะคะใส่เพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
เท้าของเราได้สัมผัสน้ำท่วมขังนะคะ
คือที่สำคัญก็คือมันเราไม่แช่น้ำนานแล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ ทำความสะอาดทันที
ทำสะอาดเช็ดให้แห้งเนาะมันก็โอเคได้อยู่
ค่ะ มันก็
บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคุณตุ๊ก
ใช่เราก็ต้องรู้จักวิธีป้องกันและวิธีรักษานะคะแล้วมีโรคอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
ใช่ป้องกันตัวเองใช่ค่ะ โรคอย่างอื่น น่าจะ น่าจะพูดไปอ๋อเรื่องตาแดง
อ๋อโรคตาแดงอ๋อ
ตาแดงแดงเนาะบางทีแบบลงน้ำแล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคที่มันอยู่ในน้ำเนาะบางทีมันพอน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยไม่รู้ละอะไรขยะหรือว่าสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆเนาะที่มันมากับน้ำอะก็แล้วแต่ก็ต้องระวังด้วยดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเนาะถ้าเกิด
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ มือไปสัมผัสขยี้ตาอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดมันอักเสบปุ๊บมันเข้าไปถึงข้างในเนี่ยมันแก้ยากมันก็อาจจะทำให้เกิด ความผิดปกติทางตาการมองเห็นอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้
อืมโรค
คือจริงมันป้องกันได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างป้องกันได้เนาะมันอยู่ที่เรามากกว่าเนาะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
มือเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญที่สุดต้องล้างมือนะคะ
ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
จะหยิบจับอะไรต้องล้างมือหรือระมัดระวังเนี่ยล้วงแคะแกะเกาเนี่ยอย่าเลยไม่ควรเลยเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยแหละอันตรายเลยเชียวเพราะว่าคือเขาฟังแหละแต่บางครั้งเขาก็ลืมตัวอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยระมัดระวังทำความสะอาดตัด
ค่ะ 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 ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะมันรู้สึกเจ็บเจ็บตาอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไงก็ไปพบแพทย์ได้เลย
เล็บอะไรนะคะ ค่ะ ค่ะควร
เนาะ ก็หมอก็จะตรวจแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการอักเสบของตาเนี่ยก็จะมียาหยอด
มียาให้มาหยอดให้มารักษานะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ค่ะอย่าปล่อยทิ้งไว้จนแบบ
อ่า
มันลามเข้าแบบ
มันลามไปไกล
หรืออาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของการมองเห็นได้เนาะจ้ะ
อืม เพราะฉะนั้นอันตรายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ก็อันตรายเหมือนกันเนาะถ้า
ค่ะ ใช่ อันไข้อันตรายมากเลยถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่หวัดแบบแล้วหายเราก็ไม่แต่ว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนมากกว่านั้นเนาะลงไปถึงทำให้เกิดปอดอักเสบภาวะแทรกซ้อนก็คือปอดอักเสบเนาะที่อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เนาะจ้ะ
อันตรายมาก ค่ะ ถึงปอดถึงอะไรอย่างนี้ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะโรคที่มากับน้ำนะคะอันนี้เบื้องต้นคร่าวๆกันประมาณนี้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ จ้ะ
และสุดท้ายค่ะวันนี้นะคะที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เราจะมาคุยกันนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีมเยียวยาจิตใจ
ค่ะ
ที่จะคอยออกบริการในช่วงภาวะน้ำท่วม
ค่ะ
สำหรับคนที่ประชาชนนะคะที่อยู่ในภาวะน้ำท่วมและมีความตึงเครียด
ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้ได้เล่าถึงนิดนึงค่ะว่าทีมนี้จะไปช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
คือทางสาธารณสุขของเราเนาะก็จะมีทีมเยียวยาจิตใจเนาะก็ สำหรับ ผู้ที่ประสบอุทกภัยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็น อุทกภัยปกติหรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยก็คงไม่น่าจะความเกิดความเครียดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสำหรับบ้านประชาชนที่เขาท่วมท่วมแล้วท่วมอีกท่วมท่วมซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็อาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยว่าอืม
จะไม่เกิดกับความเครียด อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันท่วมอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมา
บางครั้งเราอาจจะคิดว่าไม่เครียดแต่
อ่า
มันอาจจะเครียดอยู่ข้างในก็ได้ค่ะ
ใช่ คือมันไม่ได้ท่วมเฉพาะบ้านมันอาจจะท่วมไปถึงที่
สิ่งของหรืออะไรอุปกรณ์
ทำมา ใช่
อุปกรณ์ทำมาหากินอะไรอย่างนี้ดำรงชีพ
ภายในบ้าน ใช่ใช่แล้วก็อย่างเกษตรกรนี้ก็อาจจะท่วมนาท่วมอะไรที่ทำให้เกิด สิ่งที่ เป็นรายได้ของเขาเนาะและทำให้เขา
ค่ะ
อะไรอะคือแทนขาดรายได้แทนที่
ขาดรายได้ อืม
เนี่ยนาเนี่ยจะเกี่ยวแล้วแต่ว่าน้ำมาซะก่อนอะไรเงี้ยก็
อืม น้ำมา <laughs> ค่ะ
ทำให้มีความรู้สึก
อืมเครียดแหละอืม
ต้องมีเครียดขึ้นมาเลย ก็ถ้าเกิดว่า คิดวนๆคือส่วนใหญ่เราจะคิดวนเวียนไปมาเนาะก็ถ้าเกิดหาทางออกไม่ได้นี่ของเราก็จะมีทีมประจำอยู่ที่อาจจะเป็นของแต่ละอำเภอเลยเนาะเราสามารถที่จะเดินเข้าไปที่รพสตใกล้บ้านเนาะไปปรึกษาไปหาคนฟังก็ยังดี
ค่ะ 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 ค่ะ
คือการที่เราจะระบายความเครียดออกได้นี่คือต้องเราต้องหาคนที่รับฟังเรา
ค่ะ
แล้วฟังเนี่ยคือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงรพสตตรงจุดนั้นเนี่ยเขาก็จะประเมินเราว่าเรามีความเครียดระดับไหน
อ
เนาะถ้าเกิดว่าเราเครียดมากอย่างเช่นนอนไม่หลับมากี่วันกินไม่ได้เลยเบื่ออาหารหรือว่ามีความคิดที่จะทำร้าย
ืม
ถึงขนาดตรงนั้นเราก็จะมีทีมเนาะ
อืม ค่ะ
ช่วยส่งต่อไปยังที่โรงพยาบาลเนาะก็จะมีทีมมีจิตแพทย์มีพยาบาลที่ผ่านการอบรมเนาะในการที่จะช่วยรับฟังปัญหาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันนอนไม่หลับมากๆหลายๆวันหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องมียาช่วยเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ อืมมีการดูแลรักษากัน
อาจจะช่วยอาจจะไม่ได้กินแบบเป็นระยะยาวก็ได้อาจจะกินช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะก็
อันนี้ในส่วน
ประมาณนี้
ของทีม MCATT นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าประชาชน
ใช่คือ เรา ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะความเครียด
อืม เครียดแล้ว
แต่ไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าตัวเราเครียดมากเครียดน้อยหรือว่า
อ่า
อาจจะมีความเครียดอยู่แต่เราคิดว่าเราไม่ได้เครียดอะไรอย่างนี้ก็ลองไปปรึกษากันดูได้
ปรึกษาแพทย์อะปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้เลยเนาะ
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คือไป
นึกอะไรไม่ออก บอกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราได้เลยเนาะเขา
บอกเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปรพสตใกล้บ้านเนี่ยก็จะมีทีม
ใช่ใช่
MCATT เนี่ยแหละค่ะคอยดูแลอยู่เบื้องต้นนี่คือจะเป็นการคัดกรอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ระดับความเครียดนี่คือต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็จะมีแบบ เจ้าหน้าที่เขาจะมีวิธีการเนาะว่าเราถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคือพอเราเล่าว่าพอเราบอกปัญหาของเราว่า
แบบสอบถามค่ะ ค่ะ
เรามาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้
ค่ะ ค่ะ
ประเมินของเราเบื้องต้นก่อนว่าเราอยู่ระดับไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าข่ายที่จะแบบต้องไปพบ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะให้คำปรึกษาเบื้องต้นให้กำลังใจกันเนาะเพราะว่าการเกิดภาวะทุกอย่างเนี่ยมันก็
อืม
มันมีทางออกมีทางแก้ไขเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะแบบหาคนรับฟังไปคุยกับหมอที่อนามัยซิอะไรอย่างเงี้ยว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
มีปัญหาแบบเนี้ยคือไม่รู้คนที่บ้านก็เครียดไปหมดเราพอเราเล่าให้คนข้างข้างๆฟังก็ไม่ได้เพราะคนข้างๆก็เครียดเหมือนกัน <laughs> เราก็หาคนที่เป็นคนกลางที่แบบรับฟังเราได้อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ก็เครียดอยู่เหมือนกันอื ม ค่ะ ก็จะมีวิธีการ
ใช่
มาประเมิน
แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนในบ้านเนี่ยช่วงเกิดสภาวะน้ำท่วมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็จะมีอาจจะมีคนไข้ที่จะต้องรับยาทาง ที่เป็นกินยาคลายเครียดอยู่แล้วเนาะอาจจะแบบน้ำท่วมบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยคืออาจจะไปรับยาไม่สะดวกก็สามารถที่จะไปประสานกับรพสตใกล้บ้านได้เพื่อที่จะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ไปส่งยา
ส่งยาให้เนาะเพราะว่าเพื่อป้องกันการขาดยาเนาะจ้ะอืม
อืมอันนี้ในเบื้องต้นคือสำหรับคนที่อยู่ที่เป็นอยู่แล้วก็
ที่เป็นอยู่แล้วใช่
ขาดยานี่ก็คือไม่ควรเหมือนกันนะคะก็คือต้องไปแจ้งไว้ล่วงหน้านะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประเมินแล้วก็จัดยาให้แบบคือคำนวณแหละ
อ่ะ ไม่ควรใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่า อาจจะประสานต่อไปที่โรงพยาบาลชุมชน
ค่ะ ค่ะ
คืออาจจะรับยาที่โรงพยาบาลชุมชนคืออาจจะสมมติมีญาติหรืออะไรที่เป็นคนในครอบครัวเนาะที่แบบมีอาการป่วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น้ำท่วมอาจจะมาลำบากอะไรเงี้ยก็ไปที่รพสตใกล้บ้านมันอาจจะแบบเดนอาจจะเอาคนไข้ไปลำบากแต่ว่าก็คือไปปรึกษาทางรพสตใกล้บ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งข้อมูล ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชุมชนแล้วก็อาจจะรับยามาให้เนาะ
ค่ะ อืมจะมีเจ้าหน้าที่บริการและมีอสมด้วยอ่า
จะมีตัวเชื่อมก็ใช่มีอสมใกล้บ้านนี้นี่จะเป็นที่สำคัญเลยใช่
ค่ะก็จะไปช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่เองก็จะฝากไว้ก็คือสำหรับอสมในพื้นที่ของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่รพสตเนาะก็จะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วว่าประชาชนของเราอะที่เราดูแลอยู่อะมีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เขาประสบปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
มีคนไข้กลุ่มนี้ไหมกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ต้องรับยาต่อเนื่องหรือว่าไม่เฉพาะยาทางด้านความเครียดอย่างเดียวเนาะ
มีอย่างอื่นด้วย
ยา โรคเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็
โรคเรื้อรังอย่างนี้ก็จะมีด้วย
คือเรา
คือจะมีดูแลกันว่าง่ายๆคือไม่ให้ประชาชนได้ขาดยา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องการเดินทางหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะสื่อสารไปทางอสมที่ดูแลในพื้นที่นั้นๆได้เนาะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
นำยามาส่งให้ที่บ้านเนาะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็
จะได้ไม่ขาดยา
อย่าขาดยานะคะเพราะถ้าขาดยามันจะมีภาวะที่ผลกระทบกันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างกายแล้วก็
อ่า ใช่ อ่า อ่า
จิตใจเหมือนกันที่พี่โนได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ใช่ โรคก็จะกำเริบขึ้นมา
โรคก็จะกำเริบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงฤดูน้ำหลากในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ เกิดน้ำท่วมนะคะบางพื้นที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานเลยท่วมแล้วท่วมอีก
นานใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็กลับมาท่วมอีกแล้วอะไรเงี้ยเนาะอย่ามองข้ามนะคะ
ค่ะ
สุขภาพทางจิตนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่ในการดำรงชีวิตหากรู้สึกว่าเครียด
ทางใจใช่ค่ะ ค่ะ
หรือกังวลหรือวิตกก็เข้าปรึกษาได้ทันที
ปรึกษาได้ค่ะ
อ่ะนิดนึงค่ะกลับมาที่ว่าถ้าเกิดเราเข้าปรึกษาปุ๊บการประเมินว่าเราอยู่ในระดับไหนของความเครียดเนี่ยคือรู้ผลทันทีภายในวันนั้นเลยไหมคะ
ทันทีค่ะจะมีแบบประเมินเบื้องต้นเนาะ
อืมคือไม่ต้องไปรอผลเลยไงคือรู้เลยแล้วก็คือ
ไม่ต้องรอค่ะคือซักถามอาการแล้วก็ประเมิน
อืม ประเมินกันได้เลยตรงนั้นเลยก็คือเราก็จะทราบเลยว่าเราจะต้องทำยังไงจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าเป็นทางออกที่ดีมากๆเลยค่ะที่มีทีม
ตรงหน้าต่อหน้าเลยตรงนั้นเลย ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
MCATT ที่คอยดูแลประชาชนนะคะที่เข้าสู่ภาวะความเครียด
ค่ะ คือเรา ถึงเราจะไม่ได้แบบมีคือถ้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอะถ้าเราเห็นเนาะถ้าเราเห็นเจ้าหน้าที่ไปอาจจะไปออกหน่วยหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นทีม MCATT แต่ว่าเอ้ยเขาจะดูแลเฉพาะจิตใจอย่างเดียวหรือเปล่าไม่คือสามารถไปปรึกษาได้ทุกได้ทุกทุกทุกอย่างเนาะเขาก็จะประสานประสานกัน
อ๋อไปปรึกษาได้เลย ถึงใช่จะประสานต่อส่งต่อได้เองเพราะฉะนั้นอย่ากังวลถ้าไม่เจอทีม MCATT ก็แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อย่ากังวล ใช่ใช่ค่ะคือ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ คือเรารักษาถึงกันนั่นแหละหมายถึงว่าเราสามารถส่งต่อ
ใช่ใช่ ดูแลเป็นองค์รวมอยู่แล้ว
ดูแลเป็นองค์รวมอยู่แล้วอย่างที่พี่ดวงบอกนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลไปนะคะต้องดูแลตั้งแต่สภาพกาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ กายจิตใจ
จิตใจนะคะ
เนาะ แล้วก็อะไรนะสามอสองสอหนึ่งนอเนาะคือ
อ่า ค่ะมีอะไรบ้างคะ
อากาศ
ค่ะ
อาหารอารมณ์อารมณ์เนี่ยไหมสำคัญเนาะคือมันจะส่งผลทุกระบบเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ประชาชนทุกคนนะถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะที่วิกฤตหรือว่าอะไรหาทางออกไม่ได้ก็คือ ทุกอย่างมันมีทางออกเนาะแต่ว่าคือเราต้องหาคนที่รับฟังเราเนาะแล้วก็
ค่ะ
แชร์แชร์ให้เขาฟังเนาะว่าเรามีปัญหาอะไร
เหมือนเราได้ระบาย
ใช่ใช่ได้ระบายนี่ก็ถือว่าลงแล้ว
ค่ะ โล่งแล้ว
ก็อาจจะมีติดมาเล็กน้อยว่ามีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆว่าอะไรเงี้ยเหมือนเรามีเพื่อนคุยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่แหละเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะไม่ทิ้งกัน
ค่ะ ค่ะ เราต้องไปพร้อมๆกัน
<laughs> จะไปพร้อมๆกันใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะถือว่าได้รับข้อมูล
ค่ะ ครบถ้วน
เป็นความรู้ครบถ้วนมากๆนะคะในการดูแลตนเองในช่วง
ค่ะ ค่ะ
ภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะในหลายพื้นที่ของอยุธยาก็คือเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานแหละ
ค่ะ
ท่วมแล้วท่วมอีกอะไรเงี้ยเนาะก็ต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพใจนะคะแล้วก็ร่างกายนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่รู้แหละว่าน้ำจะลดลงไปเมื่อไหร่เนาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ใช่ท่วมวันสองวันเหมือนอย่างทางภาคเหนือนะคะโดยปกติคือจะใช้ระยะเวลาในนานมากๆในการท่วมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
บางแห่งท่วมเป็นเดือน
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้นะคะก็ต้อง
คือ
มันพูดกันยากเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกปีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงเพื่อที่จะต่อสู้กับสภาวะเช่นนี้ไปได้อย่างยาวนานนะคะและสุดท้ายนะคะก็อย่าลืมทีม
ใช่ ค่ะ
MCATT ที่จะคอยดูแลเยียวยาจิตใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ดวงมากๆเลยนะคะที่มีเรื่องราวดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันนะคะก็ต้องติดตามกันใหม่นะคะว่าในเดือนหน้าสัปดาห์ที่1และ2ของทุกเดือนนะคะจะมีเรื่องราวสุขภาพอะไรมาฝากกันบ้างกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ